แก้ออกมาก่อน นี่นะครับผมก็จะได้กิฟแบบนี้ออกมา3 2 1นี่นะครับดึงออกแข็งแรงอยู่นะครับ นี่นะครับ พอรูดครับพอยกออกมาอย่างนี้ได้แล้ว บีบมุมด้านซ้ายนะครับปึ้งออกมาแล้วก็งัดออกมาก่อนนะครับ ตัวนั้นฝั่งซ้ายได้เลยสไลด์ออกมาด้านซ้ายนะครับ สไลด์ออกมานี่นะครับ หยิบแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไส้กรองของผมที่เหลือ 34% มันจะ สกปรกมากน้อยแค่ไหน โอ้ นี่เลยโอ้โห สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับมีรถไฟฟ้าอยู่คันหนึ่งก็คือ NETA V นะครับตอนนี้นะครับผมเปอร์เซ็นต์ของกรองอากาศแอร์นะครับเปอร์เซ็นต์มันเหลือน้อยเต็มทีแล้วได้เวลาเปลี่ยนนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนไส้กรองอากาศแอร์นะครับด้วย เหล็กงัดกิ๊บเพียงตัวเดียวนะครับผม เปลี่ยนกันได้ง่ายๆใครๆก็ทำได้ไปดูกันเลยครับก่อนที่เราจะไปถอดเก๊ะนะครับเพื่อจะเปลี่ยนไส้กรองอากาศตอนนี้ระบบการทำงานของรถเราแน่นอนนะครับ NETA V ก็คือ ถ้าเราเปิดประตู เครื่องต่างๆนะครับเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือรอบมอเตอร์อะไรเงี้ยเขาก็ยังทำงานอยู่นะครับเราต้องมาปิดสวิตช์ก่อนนะครับดับเครื่อง ไม่ใช้กุญแจนะครับผมกดไปที่ตัวรถ นะครับแล้วก็นี่นะครับผม ปลดปิดสวิตช์รถยนต์นะครับกดตัวนี้เข้าไป แล้วก็กดปิดแหล่งจ่ายไฟนะครับ นี่ครับผมอุปกรณ์ทุกอย่างก็จะดับลงแล้วนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างภายในรถก็จะดับลงนะต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มถอดกันเลยครับก่อนอื่นเลยเปิดแก๊ะออกมานะครับเปิดแก๊ะออกมาก่อน นะครับผมเปิดแก๊ะออกมาเสร็จนะครับสิ่งที่เราจะถอดมีอยู่3จุดนะครับจุดที่1นะครับ นี่ครับผมเป็นกิ๊บล็อกเป็นแป้นล็อกไม่ใช่กิ๊บนะครับเป็นแป้นล็อกตรงนี้1ตัวนะครับซ้ายขวา อันนี้คือตัวที่2นะครับ2ตัว นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ นะครับตรงขาล็อกตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะมีหมุดอยู่นะครับเราจะถอดตรงนี้ก่อนนะครับผมเราจะถอดตรงนี้ก่อน ก่อนอื่นเลยนะครับ เราดัน มืดนิดนึงนะครับมืดนิดนึงนะครับแต่ถ้าพี่น้องที่มีใช้รถอยู่นะครับเราจะดันหมุดจากด้านในตรงนี้ออกมา ผมจะดันออกมานะครับ พอเริ่มดันออกมาแล้วเห็นไหมครับมันจะ มีหมุดโผล่มาตรงนี้ตรงนี้แหละครับที่เราจะใช้ เหล็กงัดกิ๊บตัวนี้นะครับเพื่อเสียบเข้าไปเพื่อจะดันหมุดตัวนี้ออกมา อันนี้ระวังหน่อยนะครับบางทีมันอาจจะ กระเด็นหล่นหายได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้สองมือ นี่นะครับผมก็จะได้กิฟต์แบบนี้ออกมานะครับ อ่ะวางไว้ก่อน ตัวต่อไป นี่ครับผมตัวนี้ครับผม ดึงเลยนะครับดึงได้เลยสามารถใช้มือเปล่าๆดึงได้เลยนะครับ3 2 1นี่นะครับดึงออกมาก่อนนะครับดึงออกมาก่อน นะครับผมตัวที่2นะครับ ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ดึงได้เลย3 2 1นี่นะครับดึงออกมาได้แล้ว เรียบร้อยนะครับทีนี้ เก๊ของเราก็จะโดน ปลดล็อกตรงนี้ออกแล้วนะครับแต่นะครับแต่ก็ยังมี ล็อก ที่อยู่ด้านล่างนะครับล็อกที่อยู่ด้านล่าง คือด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะมีเขี้ยวเหมือนง่ามปูนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะ ดึงเก๊ตรงนี้งัดขึ้นมาได้เลยนะครับไม่มีสกรูนะครับไปเดี๋ยวเราไปดึงกันเลยนี่เราสามารถดึงได้เลยนะครับแข็งแรงอยู่นะครับ นี่นะครับ พอหลุดออกมาแล้ว เราก็สามารถยกออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับพอยกออกมาอย่างนี้ได้แล้ววางไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวปิดแผ่นกรองกันต่อเลยนะครับ นี่ครับตัวกรองอากาศแอร์ก็จะอยู่ในนี้นะครับอยู่ในนี้เลยมันจะมีฝาปิดตัวนี้อันนึงวิธีการถอดนะครับให้เราบีบมุมด้านนี้ บีบมุมด้านซ้ายนะครับปึ้งออกมาแล้วก็งัดออกมาก่อนนะครับ ตัวนั้นนะครับอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องทำอะไรนะครับง้างออกมาแล้วก็ ดึงออกมาได้เลยนะครับดึงออกมาฝั่งซ้ายได้เลยสไลด์ออกมาด้านซ้ายนะครับ สไลด์ออกมานี่นะครับเพราะว่าฝั่งเนี้ยมันจะมีเงี้ยงตรงนี้อยู่นะครับเพื่อจะสวมเข้ากับรูนี้นะครับ พอได้ออกมาแล้วอันนี้ก็วางไว้ นะครับต่อไปเราจะเจอตัวไส้กรองแล้ว ไส้กรองอากาศอยู่ตรงนี้แล้วครับแล้วก็หยิบแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ไส้กรองของผมที่เหลือ 34% มันจะ สกปรกมากน้อยแค่ไหน โอ้ นี่เลยโอ้โห <laughs> เอาเรื่อง นี่เลย ฝุ่นเยอะมากดำปีเลย นะครับอย่างนี้นะครับเราถอดออกมาเราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเลย เราเอาลองเอามาเทียบกับ ตัวที่เราสั่งมานะครับ ตัวที่ผมสั่งมาก็เป็นของราคาถูกนะครับผม200 กว่าบาท200 กว่าบาทนะครับที่แตกต่างกันก็คือเลยหนึ่งเรื่องสี หรือว่าไม่ใช่หรือว่าไอ้ตัวนี้มันดำ <laughs> หรือว่าปกติมันก็สีขาวนั่นแหละแต่ว่ามันดำน่าจะสีขาวแหละนะ เรื่องหนึ่งสีไม่เหมือนแล้วเพราะว่ามันเป็นเก่ากับใหม่ สองนะครับความหนา ของไส้กรองก็ใกล้เคียงกันนะ ขนาด นะครับขนาดก็เท่ากันนะครับ โอเค นะครับอันนี้นะครับ Protect Filter นะครับที่สั่งมา จากร้าน Shopee นะครับหลังจากนั้นมาไปเลย แล้วเอาตัวนี้นะครับไปเสียบยัดเข้าที่เดิมนะครับเพื่อจะเปลี่ยนนั่นเอง ไปใส่กันครับ วิธีการใส่นะครับก็ใส่ตามรูปแบบเดิมที่เราถอดออกมานะครับจะสังเกตว่าในส่วนที่แข็งเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะครับในส่วนที่อ่อนเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเราก็เอา เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเสียบเข้าไปได้เลย นี่ อ้าวเป็นไงล่ะแอร์ของเราก็พร้อมที่จะ ใช้งานได้ต่อไปแล้วนะครับ ข้างไหนก็ได้นะครับข้างไหนก็ได้ เฟิบเข้าไป นะครับหลังจากนั้นก็ปิดฝา นี่นะครับฝานี้ดูนะครับ มันจะมี ลูกศรบอกอยู่นะครับผม ลูกศรบอกอยู่นะครับผมว่าอัพนะครับเราต้องเอาฝั่งนี้ขึ้น นะครับเอาฝั่งนี้ขึ้นข้างบนนะครับ เราก็เอาอีกมุมนึงเนี่ยไปเสียบง่ามก่อนนะครับเสียบเข้าไปสไลด์เข้าไปก่อนนะครับ พอสไลด์เข้าไปเสร็จถูกตำแหน่งแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับผมใช้มือกดล็อกได้เลย เรียบร้อยนะครับ เท่านี้ฟิลเตอร์ก็อยู่ในนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็แค่ประกอบฝาคืนนะครับ นี่นะครับตัวที่เราจะใช้แรงก็คือง่ามตรงนี้นะครับง่ามตรงชายล่าง เห็นไหมครับข้างล่างเนี่ยมันจะมีง่ามอยู่ง่ามสองคู่นี้นะครับมันจะมาเสียบล็อก เข้ากับ ตัวฐานคู่นี้นะครับ คู่นี้นะครับสองอันเนี่ยง่ามนั้นจะมาเสียบล็อกลงตรงนี้นะครับตรงนี้อาจจะใช้น้ำหนักแรงกดแรงสักนิดนึงนะครับเพื่อจะกดง่ามเนี่ย ให้เข้ากับฐานตรงนี้ได้นะครับไปใส่กันเลยครับ วิธีการใส่นะครับผม แง่งสองข้างนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงๆได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยใส่เข้าไปได้เลยนะครับและทีนี้ที่สำคัญคือฐานด้านล่างนะครับเราต้องเอาง่ามเนี้ยนะครับเข้ากับฐานให้ตรงนะครับเราอาจจะก้มลงดูเล็กน้อยนะครับว่ามันตรงไหม ถ้ามันได้ตำแหน่งแล้วนะครับเราก็แค่กดลงไปนะครับกดลงไปทีละข้างนะครับ นี่ ลงพร้อมกันสองข้างเลยนะครับอย่างนี้นะครับเรียบร้อยหลังจากนั้นก็แค่ ปิดฝาสองข้างนี้นะครับฝาสองข้างนี้ ก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่กดล็อกเข้าไปเลย ไอตัวเนี้ยจะเป็น ตัวล็อกนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเราต้องถอดออกก่อนนะครับมันจะมาล็อกด้านข้างถ้าไม่มีตัวนี้มันจะล็อกไม่อยู่นะครับ เห็นไหมครับมันจะล็อกนะครับทีนี้เหลืออีกตัวหนึ่ง ก็คือหมุดอันนี้นะครับหมุดอันนี้เราก็เสียบคืนเข้าไปได้เลยด้านข้างนะครับ เราจะเห็นได้ว่าขาที่มันเป็นง่ามขาล้างตรงนี้นะครับตอนนี้มันอยู่ข้างในนะครับเรา ถ้ามันยื่นออกมายาวเนี่ยเราสามารถที่จะดึงออกมาได้เลยนะครับแต่ว่าถ้ามันหุบหายเข้าไปนะครับ เราเอามือแหย่เข้าช่องตรงนี้ได้นะครับแหย่เข้าช่องตรงนี้ได้แล้วไปจับจากด้านในนะครับแล้วก็ดันออกมา แบบนี้นะครับดันออกมาแบบนี้เพื่อให้มันตรงง่ามตรงนี้นะครับพอมันตรงง่ามตรงนี้ก็พอ นะครับแล้วก็ใช้หมุด อันนี้นะครับ เสียบเข้าไปในรูนี้ได้เลย ก็มันจะมีรูนะครับให้มันตรงกัน นะครับพอตรงกันแล้วเราก็สามารถที่จะใช้นิ้วกดล็อกได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับล็อกเรียบร้อย เรียบร้อยครับการประกอบ การถอดเปลี่ยนการประกอบ เรียบร้อยครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนแผงแอร์ไปแล้วนะครับผม มาดูค่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับที่มัน เหลือ 35% อันเนี้ยผมไม่รู้นะครับผมว่าต้องแก้ไขยังไงนะครับอาจจะต้องไปให้ที่ศูนย์นะครับ ช่วย reset ตรงนี้ให้นะครับผมว่าให้ค่ามันกลับมาเป็น100เหมือนเดิมนะครับ เพราะจากเบื้องต้นหลังจาก reset หน้าจออะไรเสร็จแล้วค่าก็ยังขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ถ้าพี่น้องท่านไหนรู้ข้อมูลในการ reset ค่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ รบกวนช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับผมว่า เราจะลบค่าเปอร์เซ็นต์จาก 35 เนี่ยให้มันเต็ม100ได้ยังไงนะครับแต่ตอนนี้เบื้องต้นอ่ะผมคิดว่าน่าจะเข้าศูนย์นะครับหรือมีวิธีอื่นนอกจากเข้าศูนย์ให้พี่น้องนะครับ ที่มีความรู้นะครับเกี่ยวกับการตั้งค่า reset ตรงนี้นะครับ รบกวนช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมโอเคครับ โอเคครับผมสำหรับการ วิธีการนะครับถอดเปลี่ยนไส้กรองอากาศแอร์รถยนต์ไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้า NETA V นะครับเปลี่ยนไส้กรองอากาศแอร์นะครับวิธีการเปลี่ยนถอดยังไงเปลี่ยนยังไงนะครับวันนี้ผมก็ได้ทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับทำตามนี้เปลี่ยนได้แน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องรีเซ็ตค่าหน้าจอเนี่ยสงสัยต้องเข้าศูนย์นะครับคุณผู้ชมนะครับนี่นะครับถ้าดูแล้วว่ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจให้ช่างหนุ่มรัวๆได้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะอัปโหลดลงเรื่อยๆนะครับหวังว่าข้อมูลที่ทำในคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับ อย่างผมนี่แหละ <laughs> นะครับมือใหม่นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ได้นำไปแก้ไขนะครับบางอย่างบางทีบางอย่างเนี่ยเราทำเองได้เราก็ทำนะครับไม่มีอะไรยากนะครับสำหรับการถอดเปลี่ยนนะครับใช้อุปกรณ์แค่ตัวเดียวเองนะครับอาจจะใช้ครีมหรืออย่างอื่นก็ได้นะครับนอกจาก ไอตัวพลาสติกงัดกิฟอันนั้นนะครับก็สามารถทำตามวิธีการขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับผมถ้าสนใจไส้กรองที่ผมซื้อมานะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านล่างคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยราคาถูกนะครับถ้าตัวเป็นตัวดีๆก็อาจจะมีราคาสูงกว่านี้นะครับแต่นี่ผมซื้อตัวที่มัน ราคาถูก นะครับใช้งานพอได้นะครับเพื่อจะเอามาแก้ไขไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับมีประโยชน์แชร์ออกไปนะครับกด ปักหมุดไว้นะครับกดไว้แชร์ไปที่โปรไฟล์ของท่านนะครับเผื่อวันหนึ่งนะครับท่าน ใช้รถ NETA V อยู่ถึงเวลาจะเปลี่ยนไส้กรองอากาศแอร์นะครับก็เปิดคลิปนี้ให้ดูแล้วก็ทำตามช่างหนุ่มได้เลยนะครับผมไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับผมบ๊ายบาย